บีลีฟทำอะไรคะวันนี้
ทำความสะอาดให้พ่อแม่
ทำความสะอาดให้พ่อแม่ โอ้โหเหรอคะ ของวางเกะกะบนโต๊ะนี่บีลีฟทำสะอาดเลยเหรอคะ โอ้จัดของเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเหรอคะ กระดาษทำไงเอ่ย กระดาษนี้ใช้แล้วทำไงเอ่ย เอาไปทิ้ง เอาไปขายใช่ไหมคะ โอ้โห นี่ทำไงเอ่ย ไอตัวนี้คืออะไร
บางทีไอติมต้องไปฟัง
ต้องไปทิ้งตรงไหนเอ่ย วางก่อนนะ เก่งค่ะ เรียบร้อยหรือยังคะโต๊ะตรงเนี้ย
ยังค่ะ
ยังเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ทิ้งตรงไหนคะ ถังขยะนะ โอ้ เก่ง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 
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอคะ โอ้โห บิลีฟจัดของเป็นระเบียบ ตรงนี้บิลีฟจัดเองหรือเปล่าคะเนี่ย
จัดเองค่ะจัดที่นอนเองค่ะ
เหรอ โอ้โห
ปึ้ง
เยี่ยมมาก แปรงสีฟันเก็บให้ดีหรือเปล่าคะ
เก็บให้ดีค่ะ
เหรอ โอ้โห วางของเป็นระเบียบเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
เยี่ยมมากเลยเนี่ย จัดให้เป็นระเบียบ โอ้โห นี่เป็นเด็กสะอาดนะเนี่ยเนาะ
ขยันมาก
โอเค ยกนิ้วให้ตัวเองหน่อย ยกนิ้วโป้งให้ตัวเองหน่อย เยี่ยม
ขอดูหน่อย